สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะเรามาชี้เป้าที่นานะคะ ที่นาแปลงสวยนะคะ ติดถนนลาดยางเลยนะคะทุกท่าน เป็นถนน2เลนนะคะ รถผ่านสวนกันได้ค่ะ ที่นาแปลงนี้มีขนาด 9 ไร่ 2 งาน 45 ตารางวา มีคลองส่งน้ำของชลประทานผ่านหน้าแปลงที่ดินด้วยนะคะ มีถนนตัดผ่านหน้าที่ค่ะ อยู่ห่างจากถนนสายเอเชียเพียง 4 กิโลเมตร และห่างจากหน่วยงานของชลประทานเพียง 1.5 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ อยู่ห่างตลาดสิงห์บุรี 9 กิโลเมตร สามารถคมนาคมสะดวกสบายนะคะ อยู่ใกล้สถานที่ราชการหลายๆแห่ง อยู่ใกล้โลตัสด้วยนะคะทุกท่าน ราคาขายยกแปลง 5 ล้านบาท สนใจสามารถต่อรองได้นะคะ ที่ดินแปลงสวยทำเลดีนะคะทุกท่าน พิกัดอยู่ที่ตำบลม่วงหมู่ อำเภอเมือง จังหวัดสิงห์บุรีค่ะ ท่านใดสนใจที่ดินในคลิปนี้นะคะ สามารถติดต่อเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรในคลิปนี้ได้เลยนะคะทุกท่าน สอบถามข้อมูลและนัดชมพื้นที่จริงประกอบการตัดสินใจกันก่อนได้ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขอลากันไปก่อน พบกันใหม่ได้ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ